สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอลครับ
เมย์ค่ะ
ตอนนี้เราสองคนนะครับอยู่ในบรรยากาศของการค้นหานายแบบนางแบบของเวที Top Model 2022 คุณเมย์
ใช่แล้วค่ะ เราเดินทางมาถึงจังหวัดที่ 7 แล้วนะคะ และตอนนี้กรุงเทพมหานครเราอยู่กันที่ central world ค่ะ
โดยใน vlog นี้ครับเราจะพามาชมบรรยากาศรอบคัดเลือกของกรุงเทพมหานครว่าจะดุเด็ดเผ็ดมันสนุกสนานเข้มข้นแค่ไหน รวมไปถึงวันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับคณะกรรมการตัดสินของเราด้วยไปถามความรู้สึกคณะกรรมการว่ารู้สึกยังไง
ใช่แล้วค่ะ แล้วเรานะคะก็จะไปทำความรู้จักกับผู้เข้าประกวดในวันนี้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามกันไปเลยค่ะ
น้องลูกหวายค่ะ ปัจจุบันอายุ 8 ขวบสารศาสตร์วิเทศบุรพาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อปิ่นนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยรังสิตรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นการมาแข่งขันครั้งแรกค่ะ
ชื่อเล่นน้องโมอายุ 5 ขวบชอบโรงเรียนโชคชัยไทยราชชื่อเล่นชื่อน้องนะคะค่ะ อายุ 4 ขวบ โรงเรียนปานยาพัฒนาการ
ชื่อเล่นชื่อน้องมังกร อายุ 11 ปี อยู่โรงเรียนการศึกษาครับ
ชื่อเล่นชื่อลูกพีทครับ 6 ขวบครับสิริวิทยาครับ
His name is Jaden Van der Waal. He's 4 years old and he studies at the French International School.
ชื่อเล่นน้องอาเธอร์ครับ อายุ 6 ปีครับ
น้องชื่อน้องฟาโลนะคะ อายุ 5 ปี โรงเรียนศศิภาค่ะ
อเดลครับ 5 ขวบครับแต่ไม่ใช่ครับ
ชื่อไข่มุก อายุ 15 ปี ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรีค่ะ
ชื่อเล่นออนิวค่ะ อยู่โรงเรียนศิริศึกษาสคูลค่ะ อายุ 7 ขวบ
ชื่อเล่นชื่อว่าบีเทิลอายุ 9 ขวบ โรงเรียนบุรณศึกษาค่ะ
ค่ะ น้องชื่อบริโอนะคะ อายุ 4 ขวบค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลแสงอารีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อวราวันพีค่ะ อายุ 5 ขวบค่ะ อยู่โรงเรียนปีข้อหาวเรียนสะอาด
ชื่อเล่นสมายค่ะ 22 ปีค่ะ ก็เรียนจบมหาลัยเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นจบจากธรรมศาสตร์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องนภักอายุ 5 ปี อยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยวลัยอลงกรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออาศีนะครับผมอายุ 23 ปีนะครับผมขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ลำปางมาประกวดครั้งแรกที่กรุงเทพนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
น้องบิวตี้ค่ะ อายุ 10 ปีค่ะ ศึกษาอยู่โรงเรียน Heathfield International School ค่ะ
ชื่อเล่นน้องยาย่าอายุ 9 ปีมาจากโรงเรียนธรรมวาทีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้ำพูดครับ อยู่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาครับ
ชื่อเล่นใบหยกค่ะ มาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องมาแต่ อายุ 9 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ปุญญพัฒน์นามสกุลบุญมีรัตนโยธินครับ อายุ 9 ขวบครับ โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ไกรอำนวยวิทยาครับ
ชื่อปุญญศินีนามสกุลบุญมีรัตนโยธินค่ะ อายุ 9 ขวบค่ะ อยู่โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ไกรอำนวยวิทยาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มอายุ 13 ปีค่ะ ที่โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยาค่ะ
ชื่ออองฟองค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนสิริเดชอายุ 8 ขวบค่ะ
ชื่อเล่นทูเปอร์ อายุ 7 ขวบ โรงเรียนเลิศราชถนนรัตนาภิเษกชื่อเล่นชื่อเมตตาครับ อายุ 6 ปีครับ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ
ชื่อน้องมะเหมี่ยวอายุ 13 ปี โรงเรียนลาซานกรุงเทพค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออันดา อายุ 10 ขวบ โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์ค่ะ
คุณทัพ 6 ขวบ โรงเรียนสิเดชครับ จันทบุรี ชื่อน้องไอรีนค่ะ 7 ขวบค่ะ อนุบาลจันทบุรีค่ะ
ตัวน้องก็เคยไปแข่งขัน การประกวดนางงามทั่วไปเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะการเก็บประสบการณ์ด้วยเป้าหมายของ Top Model เนี่ยครับค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วยความที่ Top Model เขามองหา บุคลิกภาพความเป็นนางแบบแบบ 100% อะไรเงี้ยครับดังนั้นก็บางทีน้องเขาอาจจะหาตัวเองได้เจอมากขึ้นว่าตัวเองจริงๆแล้วถนัดนางงามหรือว่านางแบบก็เป็นการเก็บประสบการณ์ให้น้องแล้วก็ทำให้น้องเขาหาตัวของเขาได้เจอ ในอีกมุมหนึ่งที่ยังไม่เคยได้ทำใช่ครับ
ให้น้องนะครับได้มาหาประสบการณ์เกี่ยวกับเดินแบบอะไรเงี้ยครับเพราะว่า อย่างส่วนตัวแล้วเนี่ยก็พาน้องเนี่ยนะครับไปเดินแบบตามเวทีต่างๆอยู่นะครับน้องจะได้ประสบการณ์เพิ่มจากการที่เราเนี่ยได้มา งานตรงนี้นะครับผม
ก็ถ้าเวลาว่างอะค่ะถ้าอยู่บ้านก็คือจะเล่นแต่มือถือที่คุณแม่ให้เขามาเขาจะได้แบบไม่เล่นแต่เกมอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เห็นทางแบบสื่อทาง Facebook อะไรเงี้ยแบบรับสมัครอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้น้องเปิดโอกาสให้น้องลองมาเดินดูบนเวทีนี้ค่ะ
ตอนแรกไปถ่ายแบบแล้วถามว่าเขาชอบไหมแล้วเขาบอกว่าเขาชอบเขาอยากเป็นดาราเขาอยากเดินแบบอะไรเงี้ยก็เลยลองพาน้องมาดูครับผมว่ามันคุ้มนะครับน่าจะได้อะไรหลายๆอย่างให้เขาได้มีประสบการณ์ครั้งต่อๆไปอะไรเงี้ยเผื่อเขาชอบจะได้นำไปต่อยอดได้อะไรเงี้ยครับ
น้องจะได้ในครั้งนี้นะคะได้เพื่อนแล้วได้ประสบการณ์ในการเดินแบบอะค่ะ
การที่มาที่นี่อะค่ะคุณแม่ก็มีความเชื่อมั่นผู้เทรนนิ่งอะค่ะให้เทคนิคต่างๆมากพอสมควรนะคะเพราะว่าคุณแม่ดูใน ลิงก์แล้วค่ะแต่ละจังหวัดอะเด็กเดินสวยมากเลยแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะเด็กๆแบบเก่งทุกคนก็เลยอยากจะให้ลูกสาวลองมาค่ะสมัครทางไลน์เขาก็จะส่งรายละเอียดให้คุณแม่นะคะตอนแรกคุณแม่ไปเจอใน Facebook เจอใน Facebook แล้วเขาก็ส่งคุณแม่ก็ทักเข้าไปอะค่ะแล้วเขาก็ส่งรายละเอียดมาทางไลน์แล้วคุณแม่ก็ติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่แบบ พูดจาเพราะมากเราให้ความเป็นกันเองคือให้ความเชื่อมั่นเราเนาะแม่ก็เลย ให้น้องมาค่ะ
ยิ่งมีเทรนเนอร์ที่นี่คอย train ให้เราด้วยแล้วเนี่ยยิ่งเกิดความมั่นใจค่ะ
คิดว่าคุ้มนะครับผมถือว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์ไปในตัวด้วยนะครับผม
จริงๆคุ้มนะคะแบบว่าเราไม่มีพื้นฐานเลยใช่ไหมคะแล้วแบบเราได้มาเรียนเงี้ยคือเราได้เรียนรู้เยอะแยะเลยแนะนำให้แบบการยืนการเดินการโพสท่าการไหว้อะไรเงี้ยค่ะคือแบบได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะ
เพราะเรารู้นะครับว่าการประกวดของเด็กๆ ของลูกๆ ของคุณมีความสำคัญ เราจึงจัดการ training ให้ฟรีไปเลย 2 ชั่วโมงครับคุณเมย์
โอ้และก็เป็นการดึงศักยภาพของน้องๆนะคะ ออกมาใช้แบบ 100%เลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูนะคะว่าบรรยากาศการแข่งขันจริงเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ
Let me see you bounce to this.
To this.
โอ้โห การแข่งขันได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมเองก็คงจะเห็นการแตกต่างของน้องๆว่าก่อน training แล้วก็หลัง training มีความแตกต่างแค่ไหน เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปังสุดๆเลยนะครับ
เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของคณะกรรมการกันดีกว่าค่ะ
ค่ะวันนี้ภาพรวมอะจริงๆอะดีมากๆ สถานที่ด้วยผู้เข้าประกวดอะค่ะเพราะว่าผู้เข้าประกวดเนี่ยคือถือว่าเป็นเพชรเลยนะแล้วทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคู่ต่อสู้ของตัวเองเนี่ยจะต้องแบบใส่มาเต็ม เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือใส่เต็มแล้วก็ผลออกมาเนี่ยเราได้ผู้เข้ารอบเนี่ยเกือบทั้งเวทีเลยคือหมายความว่าแทบไม่มีใครตกรอบเลยค่ะ
เป็นอีกรอบหนึ่งนะครับที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคณะกรรมการ เพราะว่าน้องๆทุกคนนะครับมีความสามารถและก็น่ารักมากๆสำหรับใครที่ยังตกหล่นตกค้างอยู่นะครับ เราก็ยังมีอีกหลาย ๆ จังหวัดนะครับ ลองติดต่อสอบถามกันดูนะครับ
สำหรับการ training เนาะคือพลอยได้มีโอกาสเห็นน้องๆตั้งแต่เมื่อวานและก็เราเองเราก็รู้สึกความเป็นครูอ่ะก็รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยเพราะว่าเขาได้นำสิ่งที่เราสอนไปมาใช้แล้วเขาทำได้ดีแล้วเขาเข้ารอบอย่างเงี้ยค่ะพลอยรู้สึกว่า ดีวันนี้ภูมิใจและหายเหนื่อยเลยค่ะ
น้องๆวันนี้นะครับ โอ้โห สูสีฟาดฟันกันน่าดูเลยนะครับ วันนี้ประทับใจหลายๆ คนเลยครับ น่ารักมาก ทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะเข้าไปสู่รอบ final นะครับ วันนี้ก็ชอบนะฮะ
ครับจากการประกวดที่ผ่านมาที่ได้ตัดสินใจไปแล้วนะครับ ก็มีน้องๆนะครับที่หน่วยก้านดีนะครับ รูปร่างหน้าตาดีนะครับ มีแววนะครับที่จะไปต่อได้เปิดโอกาสให้น้องนะครับ บางคนหน้าตาดีรูปร่างดีนะครับ แต่ว่าขาดบุคลิกภาพ แต่ว่าเรื่องแบบนี้นะครับ มันเสริมมันเรียนเพิ่มเติมกันได้ครับ ก็เลยอยากเปิดโอกาสให้อีกหลาย ๆ คนนะครับ ได้เข้ามาได้ลองฝึกฝีมือนะครับ ให้ตัวเองนะครับได้เก่งขึ้นครับ
เมืองหลวงอย่างกรุงเทพก็คงยังไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ เพราะน้องๆที่มาวันนี้เนี่ยแต่ละคนคุณภาพคับแก้วมากๆเลยค่ะ ผู้หญิงก็เดินดีมาก ผู้ชายก็น่ารักมาก จุดเด่นเนี่ยอยู่ที่รุ่น Super Junior Boy เขาบอกเลยเป็นรางวัลที่ครูขึ้นไปมอบรางวัลด้วย น่ารักหลายคนมาก ยังคิดเลยว่าถ้าเด็กเหล่านี้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเนี่ยกรรมการจะเลือกใครดี เพราะว่าน่ารักทุกคนเลย ต้องไปติดตามดูกันนะคะ และนี่ก็คือความสามารถของเด็กกรุงเทพนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ จังหวัดที่เหลือนะคะ เตรียมตัวให้พร้อม รอไว้เลย เตรียมความสามารถไว้ให้ดีแล้วเราไปเจอกันมั่นใจว่าทุกจังหวัดก็ต้องมีของดีเหมือนกัน แล้วเราเจอกันนะคะ
ค่ะสำหรับการให้คะแนนเนาะก็ของเราเป็นการให้คะแนนแบบ real time ค่ะ ซึ่งการให้คะแนนแบบ real time อะค่ะก็หลังจากที่น้องๆเดินเสร็จอะก็จะรู้เลยว่าคะแนนของแต่ละคนได้เท่าไหร่ กรรมการก็จะมีรีโมทของแต่ละคนเนาะเพื่อที่ว่าจะกดคะแนนให้กับน้องๆว่าแต่ละคนเดินได้จำนวนคะแนนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากที่น้องๆเดินเสร็จก็จะทราบผลคะแนนเลย การให้คะแนนของเราก็จะขึ้นที่ ทีวีด้านหน้าของกรรมการเลยค่ะ
ผ่านมาแล้วครับคุณผู้ชมครับทั้งหมด 7 จังหวัดกับการออดิชั่นนะครับต้องบอกว่าน้องๆแต่ละจังหวัดเก่งมากๆ แล้วก็ฝีไม้ลายมือสุดยอดมาก จังหวัดต่อไปเราจะไปเจอกันที่ไหนนั้น สามารถที่จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวเวทีของเรา ผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Line หรือว่าจะเป็นทาง YouTube
เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะที่ Top Model นะคะ ไปที่ Facebook Fanpage กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เราจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารตลอดเลยนะคะ หรือว่าสงสัยปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถ inbox เข้าไปถามกันได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา ไม่ว่าจะเป็น TMI Entertainment Studio
Kids Model Thailand
Top Model International
รายการ Top Kids Variety
Mr. and Miss Little Thailand Culture
สถาบันสอนเต้น Dance Dynamic Academy
บ้านพักพิชชาผู้วิลล่าหัวหิน
และสถานที่แห่งนี้ค่ะ ศูนย์การค้า central world ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราค่ะ
หวังว่าจังหวัดต่อไปเราจะได้ไปเจอกันที่พิษณุโลกนะครับ เตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ แล้วมาเจอกันวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้ว พี่บอลครับ
และพี่เมย์นะคะ เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันค่ะ